สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> วันนี้ก็มาเยี่ยมตากับยาย
อืม
ก็มาแล้วก็บ่ถึงแล้วก็บ่เห็นบ่อยู่
บ่อยู่
เจอแต่ลูกสาว อันนี้บ้านลูกสาวนะคะ ทุกคน อันนี้ลูกสาวของยาย มาเยี่ยมกันนานๆมาก็หลงทางลูกหลาน <laughs> เพื่อจะเข้าจักเท่าไรโค้ง เพิ่นอันย้ายไปอยู่กับลูกชายกก
อืม สุขภาพบ่ดีอ้ายเลยพาไปอยู่นำเพราะมันใกล้โรงพยาบาลมากกว่า
เป็นลมก็บ่อยเนาะ
อืม มื้อนี้ฝนหากะหยุดเนาะ
ฝนตกปกติฝนตกทุกวัน
อืม มื้อนี้หยุดมื้อแรก นี่อยู่ระยอง ระยองก็ร้อนได้ <laughs> ร้อนมากๆเลย
อันแถวนี้เขาเรียกแถวอย่างเนาะ
กองดิน
กองดิน
อืม กองดิน
มามาสุดก่อนมาแล้วมาหดทางเลี้ยวทุกคนจำทางไม่ได้โอ้ยไปถึงพุ่นแหละ
อืม
มาวันนี้เออคือลูกชายไปไปหาอันลุงพรกับป้าทองมึงนะนานแล้วบ่ได้มาว่ะสันมาบัดบ่เจอ <laughs>
ผู้ใดอยู่บ้านเจ้าอยู่สปปลาวบ่
สปปลาว
เออ ผู้ใดอยู่สปปลาว คนนครพนมฝากหวัดดีเด้อ แล้วก็ให้ติดตาม เจ๊หยังก็
เนี่ยตาพระม่วน
ย่าตาพาม่วนกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้
<laughs> อันนี้อยู่อันนาแก่ไหมลูก
เออ อยู่นาแก่จ้ะ
อยู่นาแก่
เออแต่มาอยู่นี่แต่น้อย อยู่ตั้งแต่อยู่หกปี ตอนนี้สี่สิบสาม
เพราะว่าคบกันมาก็อยู่หลายปีแล้วลูก
ซาวกว่าปีเนาะเออ
สาวกว่าปีแล้ว แต่เป็นเพื่อนเป็นพูงแต่ก่อนก็รู้จักกันครั้งแรกอะไปทำงานด้วยกันก่อสร้างทุกคนเลยก่อสร้าง
ซาวกว่าปี ก่อสร้าง เออก่อสร้างอยู่จันทบุรี
ก็เลยนับเป็นพี่เป็นน้องกันมาเนี่ยถึงถึง
เออนับถือกันมาจ้ะ
วันนี้นับถือกันมา
อืม
นานๆก็มาเยี่ยมมาคุยกัน อันนี้สบายแล้วมีบ้านเป็นของตัวเองสวนทุเรียน <laughs> ทุกคนสวนทุเรียนนั่นนี่สวนทุเรียนในข้างบ้านร่มรื่นเดี๋ยวย่าสิพาเลาะพาอัน
เออ พาไปเบิ่งกกทุเรียน
ดู กดทุเรียนปลูกตั้งแต่ข้ามมาปลูกมือนั้นไป
เออ ประมาณ
มันก็โตแล้วนี่หว่า
สามปี สามปีเก้าเดือน
ตั้งแต่มาปลูกอันนี้แหละทุกคนที่ย่ามาปลูกแล้วก็ที่อันมามุงสะเลมโตแล้วในสิพาลูกหลานเอฟอัปเดตให้เบิ่ง
เออ ไปเบิ่งต้นทุเรียนกันแหมเสียดายเนาะ
เอาไปเบิ่งต้นทุเรียนกันทุกคน
มัน มันบ่แม่นอันหน้าหมากทุเรียนเนาะ
เออ
มันออกหมากสิให้เบิ่งคนบ้านเฮานะ
เออ ที่ให้เบิ่ง คนบ้านเฮาแถวอันนาแกเนาะ
เออ แถวนาแก
นี่แหละค่ะทุกคนสวนข้างบ้านอ่าต้นต้นไม้ก็งาม
เดี๋ยวเขาสิเอาอาหารปลาไปหว่านให้ได้ไปเบิ่งปลา
ต้นมะม่วง นี่ต้นทุเรียนอันนี้ที่ย่ามาปลูกทุกคนใหญ่แล้วนี่โตแล้วเนี่ยปลูกได้สามปีหลังมาเบิ่งผลงานสวยลูกหลานต้นงาม เนี่ย เป็นแถวพูนเลยลงข้างล่างพูนแหละเสียที่แต่บ่เจออัน ตากับยายทุกคน เพิ่นป่วยก็เลยเอาไปอยู่พุ่นเป็นลมเป็นหยังบ่อย ดีเขายังมีบ้านมีอะไรตกเป็นของตัวเองยากก็มาหาเลาะดู เบิ่งงานด้วย อย่าว่าสิมาถาม ว่าผู้ใดจ้างอันซอยทุเรียนอะไรนี่แหละมา หาลูกหาหลานอัปเดต งามงามทุกคน อันมักพริกมดระบ่กบ มักพริกที่อัน ลุงคอนปลูกไว้อันเยอะๆขาวๆนะมันมดละติ
ต้องย่างไปทางขนำ
เบิ่งนะทุกคน งามมากเลยโหใบกล้องนี้เนี่ย ภายในสามปีเนี่ย
ได้มา
สามปี นี่ อันนี้เนี่ยหญ้ามาปลูก งามแล้วออกมากออกผล ก็ปีอันนั้นก็เอามากได้แล้วเนี่ย ทุกคน อันเลี้ยงป่าไว้ป่าเพียง
ปลาสวายกับปลานิล
ตัวใหญ่แล้วบ่
ง่าย
ป่าตัวอ่าที่พาไปเบิ่งบ่อป่าทุกคน
เฮ้ย
เอ้ยลูกไปเร็ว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 
หยุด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 
ไปเอ็กไป
นี่มามีมาด้วย
อันนี้มีฮดซาป่าทุกคนปล่อยป่า สิป่าอย่างลูก
ปลาสวายมันบ่มา
ปลาสวาย ปลาสวายกับปลาอย่างอีก
ปกติให้มันตอนแรงนะปลานิลกับปลาสวาย
โอ้ปลานี่กับปลาสวาย
เบิ่งไปนะถ้าแม่นเวลามันสิมาถ่าเลย
ว้าตัวตัวใหญ่แล้วดีวะ คน ดูดูดูปลาตัวเป็นตัวได้เป็นโลแล้วมั้งนี่โลสองโลบอก
ป่านี่สี่ห้าปีแล้วเด้บ่เคยจับจักเทื่อเออ
บ่ ปลา
จนปล่อยธรรมชาติ
ตัว บ่เคยจับบ่เคยหยังมาเลย
อืม
อ่าตัวเบิ่งนู้ทุกคน
มันยังมาบ่หมดเด้นี่ปกติหลายกว่านี้
อ่าตัว ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
อืม ใหญ่มากๆเลย
อ่าตัว อันซื้อตอนแรกมาปล่อยอันตัวกี่บาท
อันนี้มันซื้อซื้อสวนเขามาเขาปล่อยไว้แล้วปล่อยเป็นปีแล้วนะ
โอ
ตั้งแต่มั้นมาอยู่ป่าตั้งแต่น้อยๆ สี่ห้าปีนะป่ารุ่นเนี้ย
ปลาตัว
บ่ได้จับจักเทื่อเลย
อืม ว้าย
เป็นตะมก
เออไปตามกว่าสั้น
อ่านกินแล้ว
อ่านกินเลยทุกคน
เออ
เบิ่งโตมันใหญ่มากเลยปลา
กินมันบ่ลงคนเลี้ยงก็แทบสิจูจุ๊บกันแล้วมันมันมาใกล้ๆเนาะ
เออ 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 เออ
เนี่ยเบิ่งใกล้ๆเนี่ยจะปีดเนี่ยมันแล่นมาเห็นไหม
เออ เออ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 
คุณน่ะ
อืม เบิ่ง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 ทุกคนว้ายอืมก็ เป็นตาสะอ่อนเนาะคัก
คุณน่ะอืม
ลอยดูดีดูดีดูดี โอ้โอ้ปลาตัว
คุณน่ะคุณน่ะ ใกล้ๆใกล้ๆ
อืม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 
ระวังตกน้ำ
ปลาอันนี้ปลาสวายเนาะ
อืมปลาสวาย
กำลังมากินอาหาร
มันสิมันๆคล้ายๆปลาเสื่อม
เออมัน คล้ายปลาเสื่อมแหละ
อืมอืม
ตัวใหญ่มากเลย <laughs> ตัวนี้ใหญ่โอ้เออกำลังตอมโอ้
อืม อืม
เยอะปลาตัวขึ้นถูกขึ้นกับพุ่นเม่นเบิดนอนเนาะ
อืมมันมันบ่แม่นเวลามันอะเนาะมันมาแบบแค่เนี้ยปกตินี่มัน
เออ เออเออเออ โอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ย
มันหลายกว่านี้ มันมาตอด
ตัวนั้นเกือบสองโลอ่ะ
อืมใช่ไหม
เออใหญ่มาก
อันนี้มุมสูงในรูปมันคือน้อยเนาะแต่ความจริงใหญ่มากๆเลยนะ
เออมุม เออ ใหญ่นะเออ
โตนึงอะเกือบโลเลยแต่มันมันก็ยังจ่อยอยู่ปลาเนี่ยเพราะว่าให้อาหารมันแค่เทื่อเดียวนะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่สิปล่อยมันหากินธรรมชาติ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเคยเลี้ยงมันเนาะมันก็เลยแบบว่าหากินบ่ค่อยจะคือปลาธรรมชาติน่ะ
เออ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  เนี่ยอ่าโอ้โหดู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 มันมากินเลย
อืม
<laughs>
เนาะ
เอออันนี้ปลาข้อปลาข้อตัวนี้ปลาข้อนี่ปลาข้อ
คุณอาอยู่ใต้น้ำนินปลานิน
โอ้ปลานิลอันนั้นปลานิลโอ
คุณอาคุณอาปลานินคุณอาคุณอาตัวใหญ่ใหญ่
้เออเออปลานิลอันนั้นตัวใหญ่
จับปื้อ
เดี๋ยวทุกคนเป็นตาสะอ่อนอื
ๆ
มดูมันมานะอืมอืมอืมโอ้โอ้
อ่า
โอน โอ้โอ้ <laughs> เต็มเลย
อืม
ดูทุกคนเต็มเลยอันนี้ซาป่าเลี้ยงทั้งปูเลี้ยงทั้งป่าอันนั้นก็ป่าดุกเลยนะอืมดีมีทั้งสาป่าของตัวเองต้นนี้งามมากเลยเนี่ยใบเขียวอันเอายายังใส่มัน
ฉีดเป็นฮอร์โมนเป็นพวก
ยา
สาร
สารยัง
เกี่ยวกับบำรุงใบนะ
โอ้ยาบำรุงใบ
อืม
สิอันสมมติมันมันเป็นใบแห้งๆใบใบแดงๆนี่เขาเรียกอะไรแดงไหม
แม่น
แล้วเอายายังมาแก้
มันก็มีหลายตัวจะปีเลยเพราะว่ามันอันนี้ก็เขาเรียกอย่างสะสมอาหารเออร้านยาเขาสิจัดให้
อืม เออ บอก
บอกบ่ถูก
งามมากเลยเนี่ยอยู่บ้านบ้านญาติทุกคนบางทีมีใบแดงๆนี่อันนี้ป
งาม อืม อันนี้มันฟื้นแล้ว
เออฟื้นสวยงามมากเลยทุกคน
ต้องย้อนไปเมื่อสองเดือนก่อนเนาะโอ้ยเกือบ
อืม อืม อันนี้ก็ต้นมะฮุ่งรกมากหักเต็มเลยทุกคน มีทั้งต้นมังคุด สวนทุเรียนโอ้ยเป็นมีสวนของตัวเองไว้ที่กะโย เวลาออกมาออกผลมากัน ว่าแล้ว มีแต่ต้นงามๆเนาะ เขียวปึ๊ดเลยตัวนั้นก็ได้ได้มากได้ปุ๋ยอันอันปุ๋ยได้ใส่อย่างมันจะงาม
ก็มีปลานิลทองแต่ตอนนี้ใส่ยาล่ามันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆปุ๋ยอะ
โอ้
ใส่ สามหนแล้วก็เปลี่ยนเป็นชีวภาพเป็นปุ๋ยเคมีชีวภาพแล้วแต่ ต้องสลับกันนะ
งามเนาะ
อืม
เบื้องต้นใดก็ใบเขียวเหลื่อมเลยทุกคนใบดำเหลื่อมงาม
อืม
งามมากเลยมันได้ ยาถึงปุ๋ยถึงเนาะ นี่แหละชาวสวน ที่ทำได้ทำดี พูดแหละพูดแหละทุกคน อัปเดต อันนี้ก็สวน ลูกๆหลานๆนะคะพี่น้อง อยู่นาแกแต่มาซื้อที่ซื้อทางอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
มาซื้อทางอันซื้อที่เออสวนน้อย
อันนี้สวนน้อย เออสวนน้อยเพราะว่า
ที่ก็อยู่สวน เพิ่นมีเงินมีทองซื้อที่ซื้ออันเฮ็ดบ้านอยู่นี่แล้วก็ ลงทุเรียนเฮ็ดสระป่านั่นแหละเป็นของตัวเองนี่แหละ พี่น้องชาวนาเก๋ของเฮาเนาะ อันนี้อันนี้กล้วยทุกคน กล้วยหอมเนาะ เชื่อ
กล้วยหอมตะคอนนำมาปลูก
อืม เออตั้งแต่ลุงคอนมาปลูกหมดนี่
ใช่เออนี่ต้นนี้ก็มีค่ะกะปิเขาเอิ้นหอมทอง
โอ้ อ๋ออันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรกล้วยอันเล็บมือนางไหม
หอมทอง
หอมทอง
อ่ากล้วยหอมทอง
อ๋อ นี่กำลังออกทุกคน มีแต่อันงามๆ ทุกคน หน้าบ้านก็ดอกไม้สวยสวย งามดอกไม้อะไรเนาะนี่สวยสวยงามงามทุกคน มีหมด เขาเรียกต้น ฤาษีผสม <laughs> มีแต่ดอกงามๆ โอ้ ตัว กะเพราก็มีแต่อันงามๆทุกคน มีกะเพราผักอีตกอีตู มีหมดเนาะ อันนี้ก็ต้นฤาษีผสม โอ้ยสะอาดสะอ้านทุกคน พาชมสวนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ คลิปนี้ก็ สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยตลอดปีตลอดไปจ้าพี่ๆน้องๆทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่เด้อ
บ๊ายบาย
<laughs>
โอนปิดยัง อ้าวต้องไปตัด